3 สิ่งที่ทำให้สาวอวบแต่งตัวพลาด กว่า 20 ปีในวงการแฟชั่น ครูทำงานกับแบรนด์ดังระดับโลกที่นิวยอร์กมามากมาย วันนี้เอา key แพงมาให้ ลองไปทำตามดูนะ รับรองเปิดโลกคุณเลย ข้อที่ 1 ต้องใส่แต่สีเข้มๆ คุณใส่สีอ่อนๆได้ ความลับมันอยู่ที่ว่าช่วงคอจนถึงช่วงอกตรงเนี้ยมันดูโปร่งโล่ง มันจะได้ไม่ดูอึดอัดได้ไม่ดูตัน ท่อนล่างคุณก็สามารถเลือก mix and match แบบที่คุณอยากจะใส่ได้ จะเป็นกระโปรงลายพริ้นท์เป็นกางเกงสีชมพูได้หมดเลย ข้อที่ 2 คือชอบปิดเพื่อไม่อยากให้คนเห็นจุดที่คุณไม่มั่นใจ ครูจะบอกเลยว่าการปิดแบบนี้มันไม่ได้ช่วยทำให้แขนคุณหรือขาคุณดูเล็กลงนะ มันเป็นการที่คุณหลอกตัวคุณเองอยู่ คีย์มันอยู่ที่ว่าคุณจะต้องเลือก รูปทรงที่เหมาะสม ยกตัวอย่าง ถ้าคุณแขนใหญ่ คุณไม่จำเป็นว่าทั้งชาตินี้ฉันจะต้องใส่แต่แขนยาว คุณสามารถใส่เป็น cap sleeve มันก็จะช่วยอำพรางตรงหัวไหล่ต้นแขนนิดนึง ก็จะรู้สึกว่ามันไม่ตันๆ มันก็จะดูสบายตามากขึ้น ข้อที่ 3 เลือกใส่แต่ตัวที่มันโคร่งๆใหญ่ๆ เพราะคิดว่ายิ่งใส่รัดมันยิ่งเห็นหน้าท้อง มันยิ่งโชว์ต้นขา นึกดูสิ ถ้าตัวคุณใหญ่อยู่แล้ว คุณไปหาเสื้อผ้าที่มันใหญ่สวมทับเข้าไปอีก ร่างคุณมันจะไม่ยิ่งดูใหญ่ไปหรอ ทางแก้ค่ะ คุณควรเลือกใส่เสื้อผ้าทรงที่เข้ารูปกำลังดี ทำให้มันเห็นสัดส่วนอกเอวสะโพกเข้ารูปพอดีนะคะ ไม่ใช่รัดรูปนะ เทคนิคที่จะให้เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งค่ะ อย่าไปเอาผ้าบางๆ ผ้าย้วยๆ เพราะว่าผ้าแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้รูปร่างคุณเนี่ยดูไม่เป็นเชฟ ดูไม่เป็นทรง ก็จะยิ่งดูเบอะบะเข้าไปใหญ่นะจ๊ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเทคนิคการแต่งตัวดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบายค่ะ